เดี๋ยวคืนนี้ผมจะดัดนิสัยแมวหน่อยทุกคน คือเรื่องของเรื่องก็คือที่บ้านแมวหลายตัวนะมันอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็เลี้ยงไว้นั่นแหละแต่ว่ามันมีบางตัวนะชอบเข้าไปนอนบนเครื่องรถนะครับ คือนอนอย่างเดียวมันโอเคแหละผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ามันเกิดความเสียหายขึ้นผมก็เลยไม่ค่อยโอเคก็เลยอยากจะดัดนิสัยซะหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าอะไรเสียหายนะ ทุกคนเห็นไหม ยางกันฝุ่นแกนเวสเกตเทอร์โบนะครับ ขาดแล้ว โดนเล็บมันเวลาปีนขึ้นนั่นแหละ นะครับ นี่ล่าสุดเลย อันนี้แผลแรกนานแล้ว อันนี้ล่าสุด แล้วก็ทุกเช้าผมต้องมาทำความสะอาด บนเครื่องนะครับเพราะว่ารอยเท้าบ้างขนแมวบ้างเพียบ นะครับไอ้เรื่องทำความสะอาดผมไม่ซีเรียสหรอกทำได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่ว่า มันเกิดความเสียหายเนี่ยผมไม่โอเคเดี๋ยวคืนนี้ดัดนิสัยกันหน่อยเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว เนี่ยอุปกรณ์ดัดนิสัยแมวคืนนี้ พริกไทยไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะลองดู ก็เดี๋ยวจะโรยไว้ตรงทางที่มันปีนขึ้นนะทุกคนผมดูร่องรอยแล้วทุกครั้งมันจะปีนขึ้นตรงประมาณเนี้ย เหยียบขึ้นมาบนท่อแคทแล้วก็เหยียบมาเนี่ย เล็บก็ไปโดนยางกันฝุ่นขาดแล้วก็ขึ้นมานอนบนฝาครอบเครื่องนะ ก็เดี๋ยวผมจะ โรยไว้ตรงทางที่มันเดินขึ้นนี่แหละให้ติดเท้ามันเลย นี่ทุกคนโรยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทางที่มันเดินขึ้นแล้วก็ที่ที่มันนอน ก็อาจจะสกปรกหน่อยไม่เป็นไรเพราะยังไงผมก็ต้องทำความสะอาดทุกเช้าอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะดีไม่ดีมันมานอนทับพริกไทยก็ได้ มันอาจจะชอบก็ได้ นะเดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้ก็รู้กัน คือผมที่บ้านเลี้ยงแมวผมก็รักแมวนะครับแต่ผมก็รักรถเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกิดความเสียหายผมไม่โอเคอันนี้ดัดนิสัยเล็กๆน้อยๆครับเราไม่ได้ไปทำร้ายมัน นะให้มันฉุนให้มันหนีไปก็พอ เนาะ อย่าดราม่าเนาะ